นครวัดหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เป็นสถานที่ที่ผู้คนจำนวนมากต่างวาดฝันเอาไว้นะคะว่าจะต้องเดินทางมาเยือนให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต นครวัดสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสอง ได้รับการยกย่องให้เป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ร้อย ตารางกิโลเมตร ในแต่ละปีมรดกโลกแห่งนี้สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับกัมพูชา ในยุคก่อนโควิด สิบเก้า นะคะ นครวัดดึงดูดเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ปีละกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งกว่า หนึ่งในสาม ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากัมพูชา จะต้องเดินทางมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ แต่การมาถึงของโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปค่ะ การมาของโควิด สิบเก้า เปรียบเสมือนเมฆดำทะมึนที่แผ่ปกคลุมไปทั่วโลก อุตสาหกรรมแทบทุกประเภทต่างพากันหยุดชะงัก ไม่เว้นแม้แต่อุตสาหกรรมการบินและการท่องเที่ยวที่หยุดนิ่งไปนานกว่า สาม ปี
ខ្ញុំជិះលើកបីអូយដែនដងមែនតាចង់កងាប់អត់ហើយយើងអាណាអ្នកស្លាប់ខ្លួនឯង
เฮียเซ็งหวดเป็นอีกหนึ่งชีวิตที่ได้รับผลกระทบเต็มๆจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
How long is it over to be a tour guide? Because my favorite is over twenty years. Because
เขาเล่าว่าได้เริ่มทำงานที่นครวัดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ជាអ្នកណា
สำหรับเขาอาชีพมัคคุเทศก์ก็เหมือนกับการเล่นฟุตบอล ที่เมื่อเตะออกไปแล้ว ลูกบอลก็จะกระเด้งออกไป และกระเด้งกลับมาในที่สุด ไม่ต่างอะไรกับการได้แบ่งปันและแลกเปลี่ยนความรู้ รวมถึงวัฒนธรรมกัมพูชาให้โลกได้เห็น และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ด้วยเอกลักษณ์อันโดดเด่นจากสำเนียงท้องถิ่นเสียมเรียบ บวกกับลีลาการบรรยายเกร็ดความรู้ที่สอดแทรกอารมณ์ขันและการเปรียบเปรย รวมไปถึงทักษะทางอาชีพที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ทำให้เขากลายเป็นมัคคุเทศก์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของแหล่งอารยธรรมโบราณอันเก่าแก่แห่งนี้ แม้ว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น จะหนักหนาสักเพียงใด แต่ก็ไม่อาจที่จะสั่นคลอนมุมมองในแง่บวกที่มีต่อโลกของเขาได้ เพราะว่าโควิด สิบเก้า ไม่ใช่ช่วงเวลาเศร้าโศกเพียงครั้งเดียวในชีวิตของคนเรา
When COVID nineteen come, what do you feel?
Mm-hmm. Mm, I, I think uh, maybe uh, something testing,
Mm.
testing, because uh, the life, you know, the life there are four.
Mm.
Yeah, four. Uh, sweet, sour, bitter,
Mm-hmm.
and salty. You know the soup? Go go with the one hundred herb.
Yes.
Sometimes bitter,
Uh,
sometimes happy, sometimes sour. Sometimes you, uh, you know, some like your feeling, like your, your life.
yes.
Oh, why I'm so happy? Why I'm so surprised?
Yes.
Why I'm so sad? But sometimes,
Mm.
you know, very quiet place,
Mm.
very quiet, but the feeling come out.
Yes.
Amazing inside your body. Yeah, so good. Merci beaucoup. Sometimes we don't know where the feeling come from, but your body, but your whole body is so enjoy your life.
Yes.
You, you don't want oh, money, you don't want a car, you don't want a rich house. Yeah, you in, you satisfy your life. Yeah. <laughs> And you know, I, I dancing like this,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  like this. <laughs> You know, Cambodia, you know.
นครวัด มีมัคคุเทศก์ที่เชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศแทบจะทุกภาษาที่เรานึกออกนะคะ รวมๆแล้วกว่า ห้าพัน คน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดพ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังคำของเฮียที่ระบุว่า มัคคุเทศก์ก็เหมือนกับลิงในนครวัด ที่เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีอาหารตกถึงท้อง ก็ต่างล้มตายไปตามๆกัน ข้อมูลจากสำนักงานขายตั๋วอังกอร์ชี้นะคะว่าในช่วงก่อนโควิด สิบเก้า มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวที่นี่ปีละมากกว่า สอง ล้านคน แต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกทำให้ตัวเลขนี้ลดลง เหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนั้นเสียมเรียบต้องเผชิญกับมาตรการปิดเมือง จนตัวเลขนักท่องเที่ยวลดลงต่ำที่สุด เหลือเพียง สี่สิบหก คนในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากเดิมในช่วงที่พีคที่สุด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแห่งนี้ รองรับนักท่องเที่ยวแตะเดือนละ สามแสน คน
We don't do uh, any business related tourism, but uh, we uh, um, look at uh, the other side and think about the, the post-COVID. We can uh, create uh, more idea, yeah, uh, with the itinerary as um, the, the people would change their way to uh, travel um, post COVID nineteen.
กลิ่นอายการล่มสลายของอาณาจักรยิ่งใหญ่ที่เคยรุ่งเรือง ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของปราสาทตาพรหม ต้นไม้ยักษ์ที่ขึ้นชอนชัยไปตามตัวปราสาทที่ถูกทิ้งร้าง จนแทบจะกลายเป็นซากปรักหักพัง อาจสื่อถึงการกลับมาของธรรมชาติ เพื่อทวงแผ่นดินคืนจากมนุษย์ เฉกเช่นวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่อาจจะกำลังบอกเราว่า คนเราทำร้ายธรรมชาติมากแค่ไหน ทั้งจากภาวะโลกร้อนและการบุกรุกป่า ปัจจุบันสถานการณ์การท่องเที่ยวในกัมพูชาเริ่มกลับมาดีขึ้นอีกครั้งค่ะ แม้จะยังไม่ฟื้นตัวเท่ากับยุคก่อนโควิด สิบเก้า เมื่อปีที่แล้วยอดขายตั๋วเข้านครวัดเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบ เท่า และเพียง สิบ เดือนแรกของปีนี้ มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนเมืองอารยธรรมโบราณแห่งนี้มากกว่า หกแสน คน
Vaccine works. Vaccine works. Okay? We've seen that. Vaccine works. After we put our effort, give free of charge, no payment at all.
นับตั้งแต่กัมพูชาเปิดตัวโครงการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮุนมาเนต บุตรชายของสมเด็จฮุนเซน และว่าที่นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นคนแรกของประเทศ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าวัคซีนปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ แม้ว่าในช่วงแรกๆอัตราการฉีดวัคซีนจะไม่สูงนัก และใช้เวลา สอง เดือนกว่าที่จะมีผู้รับวัคซีนเข็มที่ หนึ่ง ล้านของประเทศ แต่ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาชี้ว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ตัวเลขวัคซีนดังกล่าวทำสถิติหลักล้านถึง สอง รอบ ท่ามกลางความต้องการวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก พร้อมๆกับความกังวลถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดที่รุนแรงในช่วงนั้น
Vaccination, it's really helping the country for the reopening of the society. Um, right immediately after knowing that the, the vaccine in the final stage of the clinical trial, okay, yeah, and the announcement of the World Health Organization for the emergency listing of the vaccine on progress, okay, not yet <laughs> finalized, but our Prime Minister decided already. And with the close collaboration, that's why we appreciate, uh, China, yeah, who kindly donated, uh, the first batch of vaccine to Cambodia.
We living, uh, you know, with the hope
Yeah.
that we are to get better life, because the COVID season look like uh, it's the testing examination, and if, if you are to be successful uh, to pass examination, you are so sweet like honey,
Yes.
very, very sweet.
ภาคการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมทำเงินของกัมพูชา โดยเฉพาะเสียมเรียบ เมืองที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ขึ้นแท่นหนึ่งในห้าเมืองจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวติดเทรนด์โลกประจำปีนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าการฟื้นตัวในยุคหลังโควิด สิบเก้า อาจจะต้องใช้เวลา แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ และไม่ใช่แค่กัมพูชาเท่านั้น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในอีกหลายพื้นที่ทั่วโลก ก็กำลังฟื้นคืนชีพ และกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง